แต่ว่าหนูประสบการณ์ชีวิตที่เคยเจอมานะก็คือแบบว่า เคยเจอ พี่คนหนึ่งอะที่เขาทำของให้แฟนเขาแล้ว
ไม่แฮม ไอเขาเรียกอะไรอ่ะที่ว่า มันจะลุกตั้งได้เป็น
เวลาผู้หญิงผ่านอ่ะ
เหมือนพระเป็นมัน
บอก
กองกอย
เหมือน ไม่ใช่กองกอยเป็นเหมือนแบบของวัตถุแบบชิ้นเล็กๆอ่ะ
ชิ้นเล็กๆน้ำเต้าเหรอ
ไม่ใช่น้ำเต้าดิมันเรียกอะไรวะ
เหล็กไหลแร่
ไม่ใช่เหล็กไหลเพื่อนมันอันนี้คือมันเป็น ถ้าเท่าที่ดูก็มันเป็นแบบเหมือนแบบเป็น
ดารุมะ
เออถ้ามีแค่นั้นนั่นแหละที่กูจะบอก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเหมือนแบบเป็นแบบคล้ายๆ feel แบบเป็นด้านมืดนั่นแหละแต่ ที่เวลาเขาว่าผู้หญิง
งานการไม่ทำหรอกแต่
นั่งหรือเดินผ่านเงี้ยจากที่มันนอนอยู่มันจะลุกขึ้นมา
สภาครับ
แล้วกวาก
มันพู
ไม่ใช่นางกวัก
ดเรื่องอื่นครับนี่ครับ
ครับพูดเรื่องอะไรครับ
เรื่องขี้โม้ครับไม่มีอะไรครับ
นี่เหี้ยอะไรก็ข้อสงสัยกู
พี่หมอนคุยเรื่องผีพี่รู้ไหม
คือ มันเรียกอะไรวะ
ว่าผี
ไอ้งั่งปะ
น่ากลัวแต่มันมี
ใช่ปะใช่ปะที่เขาว่ามันต้องกิน
เอาเป็นว่าข้ามไปเลยได้ไหมข้ามช็อตที่เรียกว่าอะไรก็ได้ไปได้เลยไหม
ไอ้งั่ง ไอ้งั่ง ไอ้งั่งอี
มัน
แชทเลย
ช้างเต้นเหรอ
เป๋อ
ที่ว่า
เฮ้ย
มัน
ถอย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 
ที่ต้องกินของดิบอ่ะ
อ่าใช่ใช่พวกไอ้งั่งอีเป๋ออ่ะ
เออเออเนี่ยอันเนี้ยคือเขา
มันคือของดำ
ใช่ไหม
ใช่ มันน่ากลัวมากเลยนะ
มัน เออเขาบอกว่ามันน่ากลัว มันเป็นมีผลยังไงอ่ะ
ก็มันสามารถทำให้คนเน่าตายได้เลย
อะไรคือไอ้นั่น
เฮ้ย
โอ้
เชี่ย มึงลองสั่ง Shopee ไปใช้ดูดิ
นี่ชัด รับคืนรับคืน ตอนกูจะเน่าขอรับคืน
คือคนเป็นนะคนมีชีวิตอยู่อะก็ค่อยๆแห้งแล้งไปเรื่อยๆอะ
เนี่ยกูว่าเขาน่าจะเป็นโรคตีบ
โอ้
ขาดสารอาหาร
เอออันนั้นมันของเขมรปะ
แต่หน้าเมื่อกี้มันของเขมรไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละ
เหรอ
ของเขมรแล้วมันอยู่ในไทยไม่ได้หรือไง
ก็ถามเฉยๆก็เห็นบอกคุยเรื่องพุทธอ่ะ
ก็มันก็แหม แล้วพระพุทธเจ้าอยู่ที่อินเดียเลย
เอ้า
เหม่อแป๊บ
เอาสิ
คืออันนี้คือน่ากลัวมากเลยใช่ไหม
เอ้า
แหม
ใช่ ไอ้เรื่องศาสตร์มนต์ดำอะไรอะน่ากลัวมากชอบ
มึงดุหลานทำไมเนี่ย
ใช่ทำไมต้องโจแฮมด้วยอ่ะ
ชอบฟัง
เออมึงดุหลานทำไมวะ
แล้วกูก็แค่สงสัยก็มันก็คุยมันก็รวมๆขอมมันก็หลายประเทศวัฒนธรรมหลายๆประเทศรวมกันมันก็เป็นขอมไง
อ๋อ อ๋อ
มันก็มาจากที่เดียวกันนั่นแหละแต่แค่แยกประเทศไปแล้วตอนนี้
แล้วพวกแบบ คือมันจริงไหมไอ้ที่ว่าแบบคนบอกว่าแบบโดนของเข้าอะไรเงี้ย คือมันเขาบอกว่ามันคนจะเปลี่ยนจากคนแบบที่เราเคยรู้จักแบบเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยเงี้ย
กูเคยมีประสบการณ์ตรงนี้ตอนเด็กๆกูโคตรเชื่อเลยนะแต่ตอนโตแม่งก็ยังพิสูจน์ที่อะไรไม่ได้ว่าตอนเด็กๆกูเคยเห็นแม่กูเป็นนะ
อืมเอาตรง
เหมือนแบบ
เอาตรงๆนะกูไปดูเรื่องไอ้นี่มา ไอ้
ไอ้นี่หรือเปล่า
ไอ้อะไรวะ
ร่างทรงปะเนี่ย
ร่างทรงใช่ไหม
เออ เออเออไอ้มิงไอ้มิงเออกูเลยสงสัยอ่ะ
ไอสัตว์ ดูเยอะนะมึงหลอนมันอะไรเหี้ย
ไม่
หนังอ่ะ
แต่ว่าตอนต้นเรื่องอะตอนต้นเรื่องยังเปื่อยเลยตอนกลางเรื่องโคตรหนุกตอนหลังเรื่อง
อืม
โคตรออกทะเลไปไกลเลยซอมบี้หมาซอมบี้อย่างเงี้ย
หมาซอมบี้
คือ
กอไปกลางเรื่องเลยนะแฮม
คืออันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ไทยถูก
ใช่
จะกินของดิบบางคนอยากให้ผู้หญิงหลงแอบเอาประจำ
ปะ
เป็นเรื่องกึ่งไงกึ่งวัฒนธรรมหมาซอมบี้มีเมื่อไหร่ไทยไอ้เหี้ย
โอ้ ไม่มีอ่ะอัน
เออไง
แล้ว
นี้เขาเรียกการผสมผสานแบบนานาชาติ
อ๋อแล้วไอ้นี่มีจริงไหมไอ้ที่ว่าต่อไข่มาเป็นสีดำไหม
เออ
ก็ ถ้าเป็นเรื่องของ พวกแบบอะไรพวกเนี้ยก็มีนะที่เขาเชื่อกันอ่ะ ประมาณว่าถอนของอ่ะ
ใช
อ๋อ
่
แต่ว่าหนูประสบการณ์ชีวิตที่เคยเจอมานะก็คือแบบว่าเคยเจอ พี่คนหนึ่งอ่ะที่เขาทำของให้แฟนเขารัก ให้แฟนเขาอยู่ด้วยรักชอบอะไรเงี้ย แล้ว มันเกิดประสบการณ์ที่ว่าหนูจะใส่น้ำแข็งให้เขาหนูโดนปัดแก้วแตกเลย เขาบอกว่าคนที่เล่นของอ่ะห้ามให้ใครใส่น้ำแข็ง ใส่แก้วให้หรือว่าตักของอะไรใส่ให้อะไรเงี้ย
อ๋อ
ถามสูตรพี่เขามาหน่อยดิ
ใช่เพราะว่า
จะมาใส่ให้คนแถวนี้กิน
ไม่งั้น คนที่ใส่ให้อาจจะโดนของดีนะโดนปัดแก้วแตกก่อน
เออน่ากลัวว่ะ
งั้นมึงหลงเขาตายเลยเนี่ย
อ๋อไม่น่าล่ะแบบทำไมเขาถึงพูดถึงพูดเรื่องไอ้นี่กันบ่อยว่าแบบ
เล่นของเล่นของ
เวลามีคนซื้อ ชานมไข่มุกมานั่งวนรอบขาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เพื่อแบบว่าเพื่อวนแบบ มันเป็นของต่ำไง
อืม
ใช่ เวลารับของอะไรมาก็วนใต้ขาสักรอบนึง
อ๋อนี่โอ้ ขอให้สองคนนี้เล่าตอนนี้เป็น <laughs> เอ็มเล่า
เป็นมึงเล่ากับหมูแฮมอยู่ตอนนี้
เออกูแบบ
เล่าเลยเล่าเลยอยากฟัง
เขาก็อยู่กันนานอยู่นะพี่นานอยู่นะแต่หนูไม่รู้ว่าด้วยความที่ว่ามันเกิดจากการที่เขาเล่นของหรือว่า
แล้ว อะอย่างแบบ คือตอนเนี้ยแบบพยายามแบบดูหนังหนังผีของไทยให้เยอะๆมากนะแบบสงสัยด้วยความสงสัยไง
เกิดจากการที่ เขารักกันดีอันนี้คือไม่รู้
ด้วยความแบบที่มันแตกต่าง
แต่หนูแค่อยากจะพูดบอกคำนึงว่าต่อให้ทำแค่ไหนอะแต่ถ้าเขาจะไปอะเขาก็ไป
คือเรื่องนี้มัน หนังมันเป็นหนังเก่าอะไอ้ที่จะ อันนี้ยังไม่ได้ดูอะแต่เห็นแบบเขาแนะนำนะรีวิวอะ
เหมือนเขาอยู่แต่ตัวแต่ใจเขาแบบโดนวงการอะ
ไอ้ที่ว่า ถ่ายรูปอะมันเรื่องอะไรปะ
ฮะ
ถ่ายรูปอะ
ชัตเตอร์ติดวิญญาณเหรอ
เออเออเห็นเขารีวิวว่ามันแบบมันก็พาหลอนอยู่อะ
พอเจอพระพระทักว่าโดนของ
อันนั้นมันคือเรื่องจริงเหรอ
ไม่รู้แต่เขาเห็นเปิดดูแล้วเห็นไง
โอ้ ใช่ใช่ใช่
แบบเขารีวิวอะ
มันไม่ใช่เรื่องจริงหรือเปล่าแต่ผีช่องแอร์อะเรื่องจริง
เหรอ
แล้วเวลาที่คนโดนทำของใส่หรือว่าคนที่โดนของอะไรพวกเนี้ย แบบว่าบางทีถ้าเจอคนที่เขารู้เรื่องพวกนี้อะฮะเขาจะทักว่าแบบหน้าเขาดูหมองๆหน้าเขาดูคล้ำๆหมองๆไม่ใช่ว่าเขาไม่ทาครีมนะแต่ว่าเขาดูแบบไม่สดใสหน้าเขาดูห่อเหี่ยวดูหมองๆอ่ะ
อ๋อ คือมันดูออกเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่คนที่เขาแบบ
ใช่ดูออกเลย
บางคนพระก็ทักนะ พระก็ทักว่าแบบ
อ๋อ
หน้าหมองๆหน้ามืด
เหมือน เหมือนที่ว่าข่าวออกช่วงหนึ่งป่ะที่ว่ามีคนไปทำบุญที่วัดแล้วพระทักอ่ะแล้วพอออกจากวัดไปอ่ะแบบนั้นป่ะ
ใช่ใช่
feel ประมาณนั้นป่ะ
ประมาณนั้น แต่มันก็เป็นแค่ความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าแบบแล้วแต่ใครจะเชื่อ
เชื่อน่ากลัวว่ะ
แฮมไม่ได้ลบหลู่แต่แฮม ก็ยังไม่เคยเจอของ
ไม่เชื่อต้องพิสูจน์หมูแฮม
ไม่ลุงพิสูจน์ก่อนดิ
ก็ทุกวันนี้ก็พิสูจน์อยู่ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย
เอาดิ
พิสูจน์เรื่อง
แต่กูพิสูจน์เรื่องอะไรอ่ะ
พิสูจน์อะไร
ก็เพราะว่าไม่ได้โดนไงก็จะรู้ได้ยังไงเรา
อืม
ใช่
ไม่ไม่แล้วมึงพิสูจน์เรื่องอะไรเพื่อน
ได้พิสูจน์ยังไงอ่ะก็บอกมาดิกูว่ากูไม่ได้เรื่องไม่ได้กลัว
ไม่ ไม่คือเรื่องที่มึงไม่ได้กลัวนี่คือเรื่องอะไรมึงพิสูจน์อะไร
ก็กูไม่ได้กลัวอะไรสักเรื่องเลยที่พูดอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเออ
ใช่เหรอ
อื
แสดงมึงไปพิสูจน์ไปว่าเขาตกลง
ม
พิสูจน์อะไรอ่ะ
ว่าเขายังรักมึงอยู่ไหมมึงไปพิสูจน์ก่อน
ว้า
ใครเอออันนั้นน่ะสำคัญ
ย ว้าย
กูไม่กลัวอะไรนอกจากเมียไม่ให้เงินกินข้าวกูแค่นั้นเลยที่กูกลัว
ว้าย
คนเราแม่ง
ผีหลอกไม่น่ากลัวถ้าเขาหลอกนะ
นั่นแหละสำคัญหมูแฮมพูดถูก
เอาเชฟชานี้ต้องลงติดทีม
เฮ้ย อยู่ๆมันพูดอยู่ๆมันพูด
แล้ว ไอ้ที่ว่าแบบ เขาเรียกอะไรนะในน้ำอ่ะผีพายอ่ะ
มึง มึงนับถือคริสต์มึงก็ต้องรู้ดิว่าแวมไพร์มีจริงเปล่า
แวมไพร์มีจริงไหมมันเป็นเรื่องเก่าแก่ว่ะ
อ่ะเห็นปะไม่ต่างกันนี่แม่งก็เก่าแก่เฮียนี่มันยุคไหนไอสัตว์จีนเขาส่งยานอวกาศออกไปสำรวจดาวอังคารแล้ว
จีน แล้วทำไมเราไม่ส่งไปสำรวจพระอาทิตย์บ้างวะ
โอ้โหไอสัตว์แค่นี้มึงยังร้อนไม่พออีกเหรอ40 องศาแล้วนะ มึงเข้าไปใกล้กว่านี้คือยับเลยนะ ตัวตึงมาวะตัวตึง
เดี๋ยวนะลุง
อืม
มา
หนูเริ่มสงสัยแล้วว่าโรงเรียนที่ไหนนี่
เฮ้ย เรียนเรียนที่ไทยเนี่ยแต่แบบ คือมันไม่ได้รู้เรื่องพวกนี้เยอะไง
มึงเรียนอินเตอร์เหรอ
มาแล้ว
ค่อยดูอ่ะอินเตอร์ปะ
โรงเรียน
โคตรรู้
โรงเรียนโรงเรียนไหนเขาไม่สอนวิทยาศาสตร์หรือลุง
โคตรรู้
ไม่
เขาสอนวิทยาศาสตร์พุทธศาสนาที่อะไรก็ต้องยัดเยียดให้มึงบ้างแหละสักวิชาหนึ่งอ่ะ
จริงจริงไม่ต้องมีสักวิชา
เอาเขา เอาเขาว่ากูไม่ว่าไง
สงสัยเก่งนะตรงนี้นะ
กูคิดอ่ะ
สวัสดี
ใช่
มันก็
ครับทุกๆคน
ไหมพี่วัชระ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อชูนะครับเป็นกระเป๋าตังค์หมูแฮมครับ
เย่เชอลุงเขาชอบให้ตังค์เฮมอ่ะ
ข้างในมีเท่าไหร่อะครับเช็คนิดนึง
อะไร อะไรนะครับ
เขา
ข้างในเป๋าตังค์มีเท่าไหร่ครับ
ลุงเขา
มีไม่เยอะครับ
ใช่ไม่มีอ่ะ
แต่มาถ่ายไม่เลิกเหมือนกัน
ใช่
อืม
ไม่แล้ว อันเนี้ยสงสัยเรื่องผีพาย
ขอคุยด้วยนะครับ
ถ้าผีไม่พายก็น่าจะไม่ไปอะฮะ
นี่ ใช่ถ้า
ถ้าผีไม่พายแสดงว่าผีเมื่อยอะไรอ่ะ
เออว่ะอันนี้ก็พอ
ใช่
ผีไม่พายเราก็ต้องพายสลับกันไปเดี๋ยวเหนื่อยตายเลย
เข้าใจ อ๋อโอเค
ถ้าผีไม่พายยาวเท้าลาน้ำนะ
อืม
อะไรอ่ะ
ยาวไป
ไม่ใช่
กูได้อะไรนะณจุดๆนี้บ้าง
สวัสดีค่ะพี่บอย
ผีพายเป็นไงวะเหมือนอควาแมนปะเนี่ย
เออไอ้เหี้ยน่าคิด
ตัวสีฟ้าๆครับ
เฮ้ย
อวตารปะเนี่ย
อันนั้นมัน ชาวนาวีชาวนาวี
พี่คิดว่า เป็น Little Mermaid ละกันคิดง่ายๆ
ผีพายผีพายนี่ส่วนใหญ่อยู่น้ำเค็มและน้ำจืด
อืม
น้ำก่อยอะป่ะ
เห็นว่าไอ้เหี้ยกูบอกเลยเรื่องพวกนี้มันเป็นเหี้ยอะไรที่แบบมันเชื่อไม่ได้
อ้าวอันเนี้ย
มัน
อันนี้คือ
ไม่มีใครเห็นจริงไง
อ่ะอันเนี้ยเขาว่าเห็นกันจริงเลยผีเปรต
มึงกลัวผีพายนะมึงกลัวไอ้พวกแบบจระเข้กลัวเหี้ยที่เป็นสัตว์ใหญ่ๆในน้ำที่ยังดีฝ่า
อ้าวผีเปรตอ่ะ
มึงเคยเห็นไหมล่ะ
ผีเป็ด เดี๋ยวถามคำหนึ่งลุงกลัวผีเป็ดใช่ไหมแต่ว่าผีเป็ดอะ
เคย
คือกว่าจะทำอะไรลุงได้ช้าไปหมดเลยนะ ก
ใช่เหรอ
ว่าจะถึงเราอะ
มึงเห็นผี มึงเห็นผีเป็ดมึงก็แม่งเหมือนมึงเห็นยักษ์ไททันอ่ะ
แต่ต้องเรียกเอเลนมาช่วย
สัตว์วายอยู่นะไททันวายอยู่นะ
แต่ไททันมันไวไงแต่นั้นมันช้ากว่า
ทรง
ผี
ใช่
สล็อตปะ
เหี้ยอะไรปากเขาดูเข็มแม่งเอาแยะฉีกกดฉีกกดอีกแยะ
ทรง ทรง ทรงสล็อตปะ ผีเปรตแบบทรงสล็อตปะ
เดี๋ยวพอมึงพูดอะไอ้เหี้ยกูพูดตรงๆนะไอ้เหี้ยพอผมคิดไปคิดไปคิดมาพอคนเราแม่งเริ่มโตแม่งก็เริ่มคิดเยอะ
เกลียดพี่เจษอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้เหรอวะไอ้สัตว์ที่มันจะปากแค่นั้นแล้วตัวแม่งบะหึมา
คิดเยอะนี่เหมือนคิดถึงปะแต่ว่าที่เขาไม่ได้คิดถึงมึงอะไรอย่างงี้ปะ
โอ๊ยเจ็บอีกแล้ว
ว้า
เจ็บ
ยิ่งพูดยิ่งเจ็บไอ้สัตว์
ว
โอ้ย
โอ้โห เป็นหนูหนูร้องไห้แล้วนะลุง
โตแล้วไม่ร้องดิ
ใช่ใช่ใช่พูดถูกครับ
แค่พี่น้องไม่ร้องนะลุง